แม่แตงโมเปิดใจหลังรับเงินแบ่งไว้ซื้อของแพงๆเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่หลายคนนั้นพูดถึงอย่างมากซึ่งทางคุณแม่ได้รับเงินชดเชยจากแก๊งเรือสปีดโบ๊ทแล้ว2 ล้านจะแบ่งไว้ซื้อของแพงๆใช้ตัวเลขในใจ30 ล้านแล้วก็ลดลงมาเหลือ20 ล้านแต่เป็นไปไม่ได้ตอนนี้แม่ติดใจเหตุของลูกสาวปอโรเบิร์ตบอกไม่ต้องกลัวขาดแคลนเงินแม่จะซื้อหรือไปที่ไหนเดี๋ยวจัดให้อีกนางพนิดาศิรยุทธโยธินคุณแม่ของแตงโมเปิดเผยกับทีมข่าวเรื่องเล่าเช้านี้หลังคนบนเรือชดใช้ค่าเสียหายต่อหน้าศาลในส่วนของคดีแพ่งวางเงินสดและเงินแคชเชียร์เช็ค2ใบต่อหน้าศาลรวม2ล้านบาทแบ่งเป็นเงินสด 400,000 บาทและแคชเชียร์เช็ค 1.6 ล้านบาทรายเดือนเดือนละ 30,000 บาทระยะเวลา20 ปีว่าก่อนขึ้นศาลตนอธิษฐานให้วิญญาณแตงโมมาฟังด้วยทุกคนจะหาความยุติธรรมให้ทุกอย่างราบรื่นดีอาจเป็นเพราะว่าปอกับโรเบิร์ตซึ่งเป็นจำเลยพูดไม่ยากทั้งสองคนเป็นคนดีเขาก็อยากให้เรื่องจบโดยเร็วจะได้ตั้งหน้าตั้งตาทำธุรกิจต่อไปคุณแม่ก็อยากให้เรื่องจบจะได้ช่วยให้เขาไปทำมาหากินเร็วๆโดยในศาลจำเลยยืนยันว่าไม่เห็นตอนแตงโมพลัดตกเรือทนายความของตนกับทนายความของจำเลยได้พูดคุยกันมาก่อนแล้วตกลงกันล่วงหน้า1คืนพอถึงศาลทุกอย่างก็เรียบร้อยจากนั้นก็มีการเซ็นเอกสารรับเงินเป็นลายลักษณ์อักษรส่วนเงินรายเดือนเดือนละ 30,000 บาทจะโอนเข้าบัญชีทุกวันที่1เริ่มวันที่1ตุลาคมนี้นางพนิดาตอบว่าถึงเวลาที่เขาจะต้องเยียวยาเราแล้วคุณแม่มีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินเยียวยามีแต่คนถามว่าคุณแม่มีตัวเลขในใจไหมถ้าตัวเลขในใจจะเอาจริงๆ30ล้านตามที่เคยคำนวณให้สัมภาษณ์กับหนุ่มกรรชัยในรายการโหนกระแสเป็นตัวเลขที่ตั้งเอาไว้ครั้งแรกแต่มันเป็นไปไม่ได้แล้วก็ลดลงมาเหลือ20ล้านแล้วมันก็ไม่ได้เพราะปอไม่ได้มีเงินสดก้อนใหญ่เราเข้าใจเขาเขาทำธุรกิจไม่ได้เป็นเศรษฐี100ล้านปอกับโรเบิร์ตก็ทำธุรกิจธรรมดาเขาก็ไปวิ่งหาเงินมาให้คุณแม่เมื่อถามว่ายอดเงินเยียวยา 9.2 ล้านบาทคุณแม่พอใจหรือไม่นางพนิดาตอบว่าถ้าไม่พอใจก็ไม่จบสิคุณแม่พอใจในสิ่งที่เขาให้มันก็เป็นน้ำใจด้วยนะเรื่องนี้มันเกี่ยวกับเรื่องใจของคนทั้งคุณแม่ปอโรเบิร์ตเราเป็นแม่ลูกกันมานานแล้วทั้งคู่เขาดูแลคุณแม่มาตลอดหลังออกมาจากศาลรีบนำเงินและแคชเชียร์เช็ครวม2ล้านบาทไปฝากธนาคารกลัวเงินหายได้เงินเข้าแบงก์แล้ว2ล้านบาทจริงๆคุณแม่ไม่ได้ใช้อะไรมากแม่ใช้ซื้อยาไปหาหมอภูมิแพ้แม่ใช้การรักษาแพงๆคุณแม่คิดว่าจะเก็บเงินที่ได้เผื่ออยากได้อะไรแพงๆซึ่งปอก็บอกว่าคุณแม่อยากได้อะไรเพิ่มให้บอกเดี๋ยวผมจะจัดให้อีกปอกับโรเบิร์ตบอกคุณแม่ไม่ต้องกลัวขาดแคลนเงินแล้วแต่คุณแม่ต้องการเลยจะทำอะไรจะซื้ออะไรที่ไหนบอกผมขอขอบคุณข้อมูลจาก verynewsonline.com ขอบคุณค่ะ